โอเคฮะ สวัสดีทุกคนชาว Genshin Impact นะฮะ วันนี้เนื่องในวโรกาสที่เราทำบั๊กลงมาใต้ทะเลได้นะฮะ เราก็เลยมาลองทำการวิ่งใต้น้ำนะ จาก Liyue ไปถึง Mondstadt นะฮะ อืม จะได้ใช้ให้คุ้มนะ ทำบั๊กเดียวใช้ยันลูกยันหลานเลยทีเดียว โอเค เราก็เลยมาลองวิ่งกันนะฮะ โดยเราจะเริ่มจากท่าเรือ Liyue นะฮะ แล้วก็ผ่าน Dragonspine ขึ้นไปนะฮะ จนไปถึง Storm Barrier Point นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านโปรดทราบนะครับ เมื่อท่านมองไปทางซ้ายนะครับ ท่านจะเห็นเรือของไบโดนะ ช่างสวยงามนะฮะ อืม นั่นคือเสาของ Dragonspine นะฮะ เสาวาร์ป โอเค ในที่สุดก็ถึงนะฮะ โดยใช้เวลาไป สิบสาม นาที ห้าสิบเอ็ด วิกับอีก ห้า เฟรมนะฮะ แล้วก็คราวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าแต่ก่อนมันเลาะได้นะ เลาะไปข้างบนเข้าตัวแม่น้ำได้นะฮะ แต่คราวเนี้ยมันทำไม่ได้ละ คือแต่ก่อนเนี่ยมันน่าจะเลาะไปได้จนถึง Starfield Lake อืม แต่ว่ามา part นี้นะมัน เขาปรับให้เวลาตัวเราวิ่งไปที่ตื้นนะฮะ มันจะมีตัวดันเราขึ้นมาบนน้ำนะ อืม ก็ปรับให้มันลึกลงมาเยอะเลย เราอยู่ใกล้ระดับน้ำมากละ จริงๆเราควรจะต้องหาที่มันลึกกว่านี้ แต่นี่มันลึกสุดละ ตรงนี้ปกติจริงๆข้ามไปได้นะ เห็นปะ ตอนนี้ข้ามไม่ได้นะฮะ เหมือนประมาณว่าเขาเขียนโค้ดให้เวลามาอยู่ใกล้พื้นน้ำเนี่ย ตัวโค้ดมันจะดันเราขึ้นไปสู่ผิวน้ำอยู่ลึกขึ้นนะ โอเค งั้นเราทดสอบการวิ่งไปแล้วนะ คราวนี้เรามาทดสอบการเดินบ้างนะ โดยเราจะใช้ Qiqi นะฮะในการเดินนะครับ <laughs> มารอดูกันนะฮะว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะฮะในการเดินไปให้ถึงจุดเดิมนะ ที่เมื่อกี้เคย่าเดินขึ้นไปถึงนะ โอเค ประมาณตรง เอาตรง ตรงนี้แล้วกัน อืม โอเคนะฮะ ในที่สุดก็มาถึงแล้ว ใช้เวลาไป ชั่วโมงครึ่งนะ หนึ่งชั่วโมง สามสิบหกนาที สี่สิบสามวิก็อีก สิบห้าเฟรมนะฮะ อืม พูดตรงๆเลยนะ ปวดนิ้ว ปวดนิ้วมือในการกด ดับเบิลยู เนี่ย กดเดินไปข้างหน้านะ อืม เหนื่อยมาก ก็เอาเป็นว่าก็ได้ผลสรุปที่น่าพอใจแล้วนะฮะ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะ แล้วก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ